นี่ก็คือ
สำรับติง สวัสดีค่ะพวกเราสำรับติง
สำ
อยู่พวกเราในรายการ มื้อนี้
มือนี้
รีแอค
ฟ้าค่ะ
อยู่จ้า อ่ะแล้ววันนี้นะคะพวกเรานะคะมาต้อนรับนักร้องคนใหม่ของวงการ T-Pop
ยา
อ่ะ
เพิ่งเข้าค่ายใหม่ๆสดๆไลเซอร์มิวสิก
ในเพิ่งเข้าค่ายซึ่งมีชื่อค่ายว่า Riser Music อ่ะทุกคนอาจจะรู้แล้วว่านั่นเป็นใคร
นั่นก็คือน้องภูวินตั้งศักดิ์ยืน
ภูวิน ลูกฉันเอง
อ่ะ
ภูมิใจในเป็นมัมหมี่มากพี่มัมหมี่ดีใจที่ลูกได้เข้ามาเป็นแบบว่า เออนักร้องแล้ว
อืม
อ่ะก็เพลงใหม่นะคะ เป็นซิงเกิลแรกของ Riser Music นะคะ ที่เอ่อมีภูวินเป็นนักร้องคนใหม่
อ่ะ
เออ แล้วเพลงนั้นมีชื่อว่า
วันเกิดเธอ
วันเกิดเธอซึ่งมันพิเศษตรงไหน
พิเศษที่เขาเป็นคนที่
แต่งเอง
ทำเพลงเออแต่งเอง
แต่งเองทำเพลงเอง
ละ แอบเห็นว่ามีผู้ช่วย
เป็นเป็นน้องชายตัวเล็ก
เนื้อร้องด้วย เออ
เพราะตัวเล็กไหมก็ไม่รู้แต่ตัวเล็กกว่า
ใช่ซึ่งเป็นแบบว่ารุ่นพี่ในค่าย
โอ้ยเออใช่ แต่ว่าแค่เป็นน้องแต่ว่าเป็นรุ่นพี่ใน
อ่า เป็นน้อง
Riser
ใช่
นั่นคือโฟร์ทณัฐวัฒน์เออ
โฟ ร์ทณัฐวัฒน์อ่า
ก็ลูกเราอีกเหมือนกัน โอ้ภูมิใจอ่ะมีภูมิใจมากอ่ะก็นั่นแหละค่ะ
ใช่
ไปดูกันดีกว่าว่า เพลงที่พี่ภูวินและน้องโฟร์ทเนี่ยช่วยช่วยช่วยกันแต่งเนี่ยเออมีแบบส่วนร่วมอ่ะน้องบอกว่าส่วนร่วมเล็กๆเออเอาไปดูดีกว่าว่ามันจะพอแค่ไหน
อืม เล็กๆเออ อ่ะ
ไปดูจ้า โอ้
วันวันนี้ ก่อนเคยจะมีเพียงเธอเธอคนนี้ที่รักฉันแบบนี้แม้ไม่มีเวลาให้เธอ ไม่มีแม้ความคิดถึง
สวยจัง โอ้โห
รู้แค่ใจ ฉันรู้รู้แค่ใจว่าฉันมันไม่ดีปล่อยความรักลอยหลุดไปแสนไกลที่จะหวนคืนมา และต้องมาเสียใจวันนี้ เคยได้ร้อง Happy Birthday วันเกิดเธอทุกปี แต่วันนี้ฉันทำได้แค่เพียง ขอให้เธอนั้นโชคดี ในทางของเธอ แม้จะไม่มีฉันข้างเธอจากนี้คอยดูแลเธอเหมือนเก่าและรักเธอเหมือนเก่าแต่จะยังยืนอยู่ตรงนี้เสมออวยพรวันเกิดเธอทุกปี ย้อนเวลา อยากย้อนย้อนเวลากลับไปแก้ไข อะไรที่พลาดไว้แต่ก็รู้เป็น ไปไม่ได้ ทำได้เพียงอวยพรให้เธอ ก็ได้ร้อง Happy Birthday วันเกิดเธอทุกปี แต่วันนี้ฉันทำได้แค่เพียง ขอให้เธอนั้นโชคดี ในทางของเธอ แม้จะไม่มีฉันข้างเธอจากนี้คอยดูแลเธอเหมือนกันและรักเธอเหมือนเก่าแต่จะยังยืนอยู่ตรงนี้เสมออวยพรวันเกิดเธอทุกปี ขอให้เธอนั้นโชคดี ในทางของเธอ แม้จะไม่มีฉันข้างเธอจากนี้คอยดูแลเธอเหมือนกันและรักเธอเหมือนเก่าแต่จะยังยืนอยู่ตรงนี้เสมอ ขอให้เธอนั้นโชคดี ในทางของเธอ แม้จะไม่มีฉันข้างเธอจากนี้คอยดูแลเธอเหมือนกันและรักเธอได้เหมือนกันแต่จะยังยืนอยู่ตรงนี้เสมออวยพรวันเกิดเธอทุกปี เธอปีนี้ฉันคงจะทำได้เพียง ขอให้ดาวบนฟ้าอวยพรให้เธอได้ดี คงไม่มีทางไหนที่เราจะกลับมาได้พบ กัน อีกแล้ว
Oh my god ฉันไม่ได้คิดว่ามันจะเศร้าขนาดนี้อ่ะแก <laughs> โอ้ย
ซึม
ซึมเลย
ซึม
แล้วอะแล้วถ่ายเพลงนี้เพลงแรก
อ๋อ
แล้วมีถ่ายต่อเพราะนางนี้
อ๋อ เออไหลไปมาหมด
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรแต่งใหม่ อ่ะก็ โอ้ my god มันเกินคาด
มาก
เกินที่ เกินที่คิดไว้อะแล้วจริงๆก็มี spoil มาบ้างแหละว่าเออมันดูเป็นมันเป็นเพลงเศร้านะอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่ได้คิดว่ามันจะเศร้าขนาดนี้
ๆโอ้จริง
แล้ว คือที่ร้องไห้อ่ะ อย่างแรกคืออินกับเพลงแหละเอออย่างที่สองคือภูมิใจ
เก่ง
อืม เก่งมาก เพราะว่า เออจริง ๆ เราก็ดูแบบดูผ่านๆที่น้องแบบไปโปรโมทน้องให้สัมภาษณ์อะไรอย่างเงี้ย น้องก็บอกว่า
อืม
เออ แบบน้องก็แบบแต่งเพลงนี้ขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย แล้วตอนแรกก็ยังไม่ได้ดีขนาดนั้น แล้วก็เลยแบบว่า เออเดี๋ยวมีโฟร์มาช่วยแบบช่วยช่วยช่วยดูเพลงด้วยอะไรอย่างเงี้ยให้มันแบบฟังง่ายมากขึ้น
อืม อืม
เพราะว่าภูวินเขาจะมีความเป็นตัวเองสูง
อ่า
เออใดๆอะไรอย่างเงี้ย ก็มันก็ออกมาเป็นเวอร์ชั่นที่ดีมากๆ เออแล้วเพลงแม่งก็แบบโคตรดีเลยอะแบบ
ใช่
แม่งทุกคำที่โหมันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ฉันคิดว่าลูกฉันอกหัก
โอ้ใช
รีแต่อะไรเศร้าๆ
่
หรือแบบอะไรโพสแต่อะไร
ทุกคนแบบ
อย่างเงี้ย
อกหักแน่ใครทำอะไรลูก
ใครทำลูกฉัน ทำไมอกหักอ่ะ
ใครทำอะไรน้องภูวิน
เออแบบไอ้บ้าแล้วภูวินก็แบบตลกมากทุกคนคิดว่าผมอกหัก ไม่ได้อกหักแต่งเพลงแต่งเพลงแต่งเพลงเศร้าอยู
เออ แต่งเพลงใช่่แล้วมันต้องแบบมีความบิ้วนิดนึง
เอ อไอ้เราก็โอ้ยใจหายใจความลูกอกหักได้ยังไง
เออ
ถ้าพูดถึงตัวเพลงอ่ะ
อืม
รู้สึกว่าเพลงมันเหมาะกับภูวินมาก อาจจะด้วยเพราะเขาแต่งเอง
อืม
แบบว่าน้ำเสียงเขาหรือแบบอะไรเงี้ย มันดูแบบ พอดีไปหมดเลยอะ
เข้าใช่เพราะว่าเขาจะรู้ว่า เนื้อเขาเรียกว่าอะไรอะท่อนคีย์ไหนประมาณไหนที่มันจะเข้ากับเสียงเขาหมายถึงว่าร้องแล้วเขาจะ
อืม
รู้สึกแบบว่ากำลังพอดี
อืม
เออ
ซึ่งมันก็ออกมาพอดีจริงๆอะ
ใช่
เออ มันอินมากเลยไม่งั้นแม่ไม่ร้องไห้หรอกลูก
ขอให้เธอนั้น
โชคดีโอ
โอ้ย้ชอบชอบที่เสียงหลบแม่นี่แบบ
ย มันมันจะขาดใจอ่ะมันบีบหัวใจมันแบบว่า
โอ้
เออ รักอยู่นะ แต่ว่าทำได้แค่นี้อ่ะ
ใช
เออก็ต้องแบบอวยพรให้เธอโชคดีกับทางที่เลือก
่ อืม
แต่ฉันก็จะอวยพรวันเกิดให้เธอทุกๆปีนะ เพราะว่าฉันก็ยังรอและก็รักเธออยู่ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม มันมี ตอนแรกอะลุ้น
ว่า
ว่า นางเอก เอ็ม วี เนี่ย
อืม
คือจากจากเป็นหรือจากตุย
จะเป็น
เพราะว่าตอนแรกอะ มันมันดูเหมือน รักก็ก็ดูรักกันแล้วก็ดูไม่ได้มีท่าทีว่าจะทะเลาะเออ
อ๋อตอนที่แบบเป็นเป็นตัวเป็นตัว teaser ใช่ปะ
ใช่ครึ่งเพลงแรกด้วยมันก็รู้สึกว่า
อืม ก็ดูรักกันดีนี่
เออแล้วตอนเราลุ้น
ทำไมเขาถึงเลิกกัน
ลุ้นมาก
รุนมากลัวจะจากตุย
ตอนที่หลังเสา ตอนหลังเสาที่เป่าเค้กแล้วหลังเสากลัวแบบภาพตัดมาเป็นรูป
อ้า
กลัวมาก
ยไม่ได้
กลัวจริงๆ มันเหมือนแบบนั้นแต่ไปไปมามา พอช่วงพอตอนจบอะพอพอเขาเรียกว่าอะไรดูไปดูมามันเหมือนกับว่ามันเป็นตัวภูวินเองอะ
ที่
ที่ที่ไม่มีตัวตน ดูสลับความร้างกับความเป็นจริงบ้านมันดูร้างสลับกับบ้านที่มันดูมีของดูมีคนใช้อยู่
ก็เขาเคยอยู่ด้วยกันไง
ใช
แล้ววัน่นี้ไม่มีเธอแล้วมันก็เลยเป็นแบบนี้
อ่ะใช่แต่ว่าแบบว่าลองตีความอีกแบบนึงเฮ้ย ดูเหมือนว่าเอออยู่นานจนจนตอนเนี้ยเขาไม่ได้ตัวภูวินเองอะไม่ได้อยู่บนโลกนี้ละมันนานขนาดนั้นเลยอะ
ก็ต้องอวยก็ยังอวยพรอยู่ในขณะที่ตัว่เองก็อาจจะไม่ได้อยู่แล้ว
ใช เออ
เพราะว่าจิต
คือ
feel แบบจิตสุดท้ายฉันก็ยังเฝ้าที่จะอวยพรเธออยู่
ฉันก็ยัง ฉันใช่ก็ยังอยู่ที่นี่
มันมีท่อนหนึ่งเขาบอกว่าเขาอยากจะย้อนเวลานะกลับไปแก้ไขอะไรที่เขาเคยทำพลาดอะ
อืม
แต่สุดท้ายเขาก็รู้มันเป็นไปไม่ได้เขาก็เลยทำได้แค่อวยพร
ใช่
คือเป็น feel แบบเขา เขารักมากอะแล้วเขาก็รู้สึกเสียดายกับความรักครั้งนี้ที่มันต้องจบลงไปอาจจะจากความผิดพลาดของเขาทั้งคู่หรือว่าตัวเขาเองอะไรเงี้ยเขาก็อยากจะแก้ไขมันนั่นแหละแต่สุดท้ายแล้วเวลามันก็ไม่ไหลย้อนกลับอะเขารู้ดีว่าเออ
อืม อืม ใช่
ผู้หญิงคนเนี้ยเลือกที่จะไปแล้วอะเขาก็เออความรักของเขามันมันจะไปรั้งเธอไว้ให้เจ็บมันก็ไม่ได้แล้วอะเออความรักของเขาที่จะมีให้ผู้หญิงคนนี้ก็คือได้แต่อวยพรให้เธอไปเจออะไรดีๆเจอสิ่งที่ดีๆกับทางที่เธอเลือกจะเดินอะไร
อืม อืม อืม
อีบ้าคิดได้ไงอะลูกหนูแต่งมาได้ยังไง มัน
เอ็ม วี แบบ
มันไม่ไหวอะแม่ไม่ไหวหรอก <laughs> แล้ว เอ็ม วี โคตรดีเลย
จริง
เออแบบ คือรู้สึกว่าอยากชมคนทำ เอ็ม วี มากเลยไม่รู้ว่าใครเป็นคนคิด
อืม อืม
คือไม่แน่ใจว่าเขาเขียนไว้ไหมอ่ะเหมือนจะไม่ได้บอกใช่ปะ
ใช่
คือขอชมคนทำ เอ็ม วี หน่อย มันเป็น mood แบบ mood แบบเหมือนหนังฝรั่งอ่ะ
อ๋อใช่
เออแบบเป็น feel แบบว่าหนังฝรั่งสมัยก่อนที่แบบว่าเอออยู่ในบ้านออกยุโรปยุโรปหน่อยแบบว่าแต่งตัวแบบออกจากคลาสสิกนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยโอ้ยโคตรดีเลยอ่ะ
อ่า อืม อ่า
เอ็ม วี โคตรดีเลยอ่ะแล้ว เอ็ม วี โคตรเข้ากับเพลงเลยอ่ะแม่งอินมากแบบว่า โหแล้วน้องนางเอกเก่งจังเลยอ่ะน่ารักมาก
จริง แบบว่าตอนมีความสุขก็
สวยด้วยอ่ะ
happy มากซีนทะเลาะก็คือแบบ
พอพอเศร้าแล้วคือแบบ
เราไม่ได้ยินเสียงพูดด้วยซ้ำว่าเขาทะเลาะเรื่องอะไรกันแต่เราสัมผัสได้ถึง
ว่ามันรุนแรงอ่ะ
ว่ามันเออมันต้องจบตรงเนี้ย
ว่ามันแบบ มันเออมันไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออ
แล้วผู้วินก็ แม่ใจเจ็บอะ
ใช่แล้วชอบที่เล่าความรู้สึกของนักแสดงผ่านโทนสีด้วย เออตอนที่มีความทรงจำดีๆก็แบบว่าดูอบอุ่น
อืมใช่ เออดูดูบ้านแบบอบอุ่น
ดูละมุนละไม เออพอเศร้าก็เป็นโทนฟ้าฟ้าเย็นๆอะไรแบบเนี้ย
อืม
เออตอนที่นึกถึงช่วงเวลาที่นึกถึงเธอ แบบว่าช่วงเวลาที่นึกถึงเรื่องราวดีๆอ่ะ พอฝั่งของพอถึงตอนซีนภูวินคนเดียวที่ไม่มีเธอแล้วนะเออก็เป็นโทนอุ่นที่ดูหมองๆแต่พอเป็นซีนที่นึกถึง
อืม
ความผิดพลาดของตัวเองก็จะเป็นโทนเย็นที่แบบดูเศร้ามากๆเออชอบมากที่แบบว่าเอาโทนสีมาช่วยเล่าเรื่องช่วยบิวเออ
บิว เออ ดีมากเลยอ่ะเก่งมากนะภูวินตบมือ ตบมือให้กับเพลงนี้มันประสบความสำเร็จมันเป็นเพลงแรกของหนูที่หนูแต่งออกมาให้แบบว่าแฟนคลับแล้วก็แบบว่า
วันเกิดเธอ ใช่
ผู้คนอีกมากมายได้ฟังเพลงนี้แล้ว
ใช่ เป็น
มันเป็นเพลงที่ดีอ่ะ
เป็น official เป็นได้ฟังเพลงที่ภูวินแต่งแบบ
อืม
official เพราะว่าที่ผ่านมาเราจะรู้มาตลอดว่าภูวินนะชอบแต่งเพลง่
ใช น้องชอบ
ชอบเล่นดนตร
น้อีงแบบว่าเวลาไม่มีอะไรทำน้องจะนั่งแต่งเพลงไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ มันจะมีครั้งหนึ่งที่เออแฟนคลับได้ฟังท่อนสั้นๆ
อืม อืม
เออแบบท่อนหนึ่งที่น้องแต่งผ่านไลฟ์เราก็เลยตั้งตารอมาตลอดว่าจะมีโอกาสไหมนะที่เราจะได้ฟังเพลงของภูวินแบบเต็มๆแล้ววันนี้ก็มาถึง
ผ่านไลฟ์ เต็มเต็มเพลง ก็ไม่รู้จะชมอะไร เพราะว่าภูมิใจจริงๆ
อืมเก่งมากๆอืม
เออ ในตัวของ ในตัวของภูวิน น้องก็แบบอยู่ในวงการมานาน
อืม
แล้วน้องก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่น้องได้ลองทำแล้วก็ทำออกมาได้ดี
เก่งมากๆเพราะว่าแบบโอ้เขาน้องเล่าในไลฟ์เคยได้ยินนิดหน่อยว่า
เก่งมากๆอืม
น้องอ่ะตีคอร์ดขึ้นมาก่อนแล้วมาใส่เมโลดี้ทีหลัง
อืม มันยากกว่าใช่ไหม
ยาก
อืม
คือพอตีคอร์ดมาปุ๊บมันจะฟุ้งไปหมดเลยอย่างเขาแต่งเพลงใช่ปะเขาจะแต่งเนื้อก่อนเนื้อแล้วก็เติมเมโลดี้แล้วก็เติมคอร์ดเติมเมโลดี้โดยปกติแล้วแต่แล้วแต่คนถนัดใช่บางคนก็คิดเมโลดี้ขึ้นมาก่อนมันมีเมโลดี้นี้ขึ้นมาในหัวแต่ว่าพอน้องบอกว่าตีคอร์ดขึ้นมาก่อนโหมันกว้างมากเลยอะแล้วการที่จะ
ปกติเขาก็ทำกันอย่างนั้นไหม แล้วแต่สไตล์อืม อืม
scope ให้มันเล็กลงอะมันยากกว่าการที่ทำแบบเล็กไปใหญ่
น้องน่าจะถนัดแบบนี้
เออเก่งมากๆบีบัต
ถนัดแบบบีบอัด บีบอัดไอเดีย
เออใช่เก่งเก่งเก่ง
เออ อ่ะ ก็จบไปแล้วสำหรับ reaction วันเกิดเธอนะคะ ของภูวินตั้งศักดิ์ยืนนะคะ
อย่า
สามารถไปฟังแบบ Official ได้ใน Riser Music นะจ๊ะ
อย่า
ฟังได้แล้วนะวันนี้รีบไปปั่นวิว เพราะมาก ใครแต่ว่าถึงจะร้องไห้กันไม่หน่อยก็เศร้าอะ
ฝากด้วยนะทุกคน
อ่ะ วันนี้สำหรับติ่งไปก่อนนะคะ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด
ไลค์แชร์ subscribe
subscribe แล้วก็กด มื้อหน้าสำหรับติ่งจะอะไรมาเสิร์ฟก็ติดตามชมนะจ๊ะ
กระดิ่ง
วันนี้ไปละจ้า บ๊ายบาย
บาย